ไม่ได้ทำเพื่ออภินิหารใดๆทั้งสิ้น ต้องการที่จะหาบรรยากาศที่มันดีๆที่ในยุคสมัยใหม่เราเลือกได้ เราสามารถที่จะมีความเคารพในพระรัตนตรัย หรือว่าเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มาอยู่ในใจเราได้ แม้แต่คำภาวนาบทหนึ่ง ก็มีค่าต่อตัวเรามาก อย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านให้เราพิจารณาหรือภาวนาหรือสวดมนต์ ก็เป็นการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นบทสั้นหรือบทยาว สัมมาอรหังพุทโธ หรือแม้แต่ยุบหนอพองหนอ ทำเพื่อมีพุทธคุณอยู่ในใจ แม้แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเป็นรูปภาพหรือว่าพระพุทธรูปองค์เล็กๆ หรือแม้แต่เรามีจิตนึกถึงพระองค์ท่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราก็สามารถที่จะเอามากำหนดพิจารณาเป็นกรรมฐานได้ ในกรรมฐานนั้นมีทั้งหมด 40 อย่าง แม้แต่การรับประทานอาหารก็พิจารณาเป็นกรรมฐานได้ การสวดมนต์หรือภาวนาก็ทำให้จิตเราสงบเรียกว่าสมถะ อีกอย่างหนึ่งการลืมตาก็เป็นการเจริญวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าการมองเห็น โยมอย่าไปทำงานภายนอกกันอย่างเดียว เราจะต้องมีงานภายในด้วย งานภายในก็คือการรบกับกิเลสต่อสู้กับกิเลส ซึ่งไม่จำเป็นว่าจะต้องไปหาที่ไหน แม้แต่ในวัด ไม่ว่าโยมจะทำงานอะไรอยู่ก็ตาม สามารถที่จะภาวนาหรือกำหนดโดยการมีสติ จะเป็นยืนเดินนั่งนอน หรือไม่ว่าโยมจะมีอาชีพอะไรก็ตาม ก็สามารถจะพิจารณาทุกสิ่งเป็นอนิจจลักษณะ อนิจจลักษณะคือลักษณะความเป็นของไม่เที่ยง โยมทำสวน ทำไร่ทำนา เราก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เช่นเราปลูกทุเรียน เราก็เห็นตั้งแต่ลูกเล็กๆเปลี่ยนแปลง กินแล้วก็เหลือแต่เปลือก เราก็มีใบอ่อนใบแก่ มีดอกไม้ที่ร่วงหล่น ถ้าเราเอามาพิจารณาถึงความไม่เที่ยง เราก็จะเห็นธรรมะตรงนั้น หรือแม้แต่ร่างกายของเราก็สามารถที่จะพิจารณาถึงความไม่เที่ยงได้ ไม่ว่าจะผมขนเล็บหนัง หรือผิวกายที่เราอยู่คนอื่นก็ดี หรือคนที่เกิดมาทีหลังก็ดี หรือเราผ่านในแต่ละวัย เราก็สามารถที่จะพิจารณาดูได้ เขาเรียกว่าดูหน้าและดูหลัง ดูหน้าก็คือ วันข้างหน้าเด็กก็จะต้องเกิดใหม่ต้องเปลี่ยนแปลง ต้องมาดูหน้าที่มารับผิดชอบสิ่งต่างๆในโลกนี้ หรือสิ่งที่ เป็นไปล่วงแล้ว ก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องหรือแม้แต่กระทั่งสัตว์ที่เราเลี้ยง ก็มีความเปลี่ยนแปลง พากันแก่พากันง่อม ตายลาลัก ลาละ ละจากโลกนี้ไป ซึ่งเรามองเห็นให้เป็นทุกข์ อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าจะเป็น รถลาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ก็ตาม มีสิ่งใดบ้างที่อยู่กับเราตลอด หรือมีสิ่งใดบ้างที่ไม่เปลี่ยนแปลง เราจะเห็นว่ามีความเปลี่ยนแปลงมีความแปรปรวนทั้งหมด ฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ให้เรานึกถึงพระพุทธเจ้า จะเป็น ธรรมที่พระองค์ได้มองเห็นแล้ว ที่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเรา ผู้ใดเห็นเราผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรม แม้ว่าจะเป็นดินน้ำอากาศหรือแม้แต่กระทั่งลมหายใจของเรา เราก็มีสติสามารถกำหนดเป็นกรรมฐานได้ ซึ่งไม่มีอะไรเลยในโลกนี้ที่เรามองเห็นที่เราอยู่ที่เราเป็น ที่ไม่สามารถจะกำหนดเป็นกรรมฐาน พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วมองไม่เห็นแล้ว แต่อันที่จริงแล้ว แม้แต่ในตัวเราแม้แต่ในดินในน้ำ ถ้าใครเห็นธรรมก็จะได้เห็นพระองค์ในทุกที่ทุกสถานที่ แม้แต่ใน ลมหายใจที่เรากำหนด ฉะนั้นพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า ธรรมะคือตัวเรา ตัวเราคือธรรมะ พยายามมองให้เห็นอย่ามองผ่านไป คนเราปัจจุบันนี้มองข้ามสิ่งต่างๆไป มองไม่เห็นธรรม เมื่อมองสิ่งต่างๆไม่เห็นธรรม ก็ไม่เห็นพระพุทธเจ้า ไม่เห็น ความเป็นจริง ไม่เห็นหลักของอนัตตา เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว โยมต้องมีสติต้องกำหนด ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะหน้าที่อะไรก็ตาม เราสามารถจะกำหนดเป็นธรรมะได้หมด อย่าไปยึดติดกับสิ่งที่เรามีที่เราเป็น เพราะสิ่งเหล่านี้แม้แต่ร่างกายของเราก็ไม่ได้อยู่ทนถาวร เดี๋ยวก็ต้องจากโลกนี้ไปในเวลาอีกไม่นานหรือวันใดวันหนึ่ง เราอย่าชะล่าใจ เพราะนานๆกว่าเราจะมาสู่โลกนี้อีก ให้เราสร้างบารมีสร้างบุญให้เต็มที่ สร้างบารมีของเราให้เต็มอิ่ม เราอย่าไปยึดสิ่งต่างๆว่าเป็นของเรา ยิ่งเรายึดเราก็มีความทุกข์มาก มีความเดือดร้อนมาก ถ้าเราปล่อยวางเมื่อใด ชีวิตเราก็จะเจอความสุขเมื่อนั้น เจริญพร